สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมครับข้อควรระวังนะครับในการจุดไฟไล่ยุงไล่แมลงให้กับวัวเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะ เป็นห่วงนะครับหลายครั้งต่อหลายครั้งของผมนี่ คุณปู่นะครับคุณพ่อนี่ ท่านก็เกริ่นนะแล้วก็เอ่ยขึ้นมาว่าเอ้ยถ้าก่อไฟแบบเนี้ยก็เป็นห่วงนะครับว่า วัวจะได้รับอันตรายเนอะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับตัววัวนะนั่นก็คือ เรา ก่อไฟไว้เนี่ยครับหางของวัวอาจจะถูกไฟไหม้ได้นะอย่างเจ้าโบนัสเนี่ยนะครับดูหางของมันนะครับเหมือนมีร่องรอยของไฟไหม้นะครับคุณปู่บอกว่ามาเช้าๆมาที่คอกวัวเนี่ยก็จะเห็นมันนอนอยู่กับ กองไฟอะครับนอนใกล้กับกองไฟเลยนะครับ เอาสังเกตไปสังเกตมาเอาหางของมันก็มีรอยไหม้จริงๆด้วยนะครับรวมถึงวัวตัวอื่นๆที่ผูกมัดล่ามไว้ใกล้ๆบริเวณที่ก่อไฟไว้นะครับมันทำให้เกิดความเสียหาย ขึ้นกับวัวของเราได้นะครับผมก็เลย ใช้วิธีการนำท่อครับ หรือบ่อน้ำเนี่ยนะครับที่เรามีเนี่ยไม่ได้ใช้ ก็นำมาเป็น ที่สำหรับก่อไฟสุมไฟนะครับจุดไฟไล่แมลงให้กับวัวโอ้มันก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมพอเรานำฟืนนะครับนำ เศษขยะอะไรเงี้ยนะครับมาใส่ไว้ในท่อแบบนี้นะครับแล้วก็จุดไฟอันนี้ขนาดไม่ได้จุดนะครับมันเป็น เชื้อเพลิงเก่าๆเนี่ยมันก็มีควันควันไฟคละคลุ้งเห็นไหมครับเออมันก็โอเคนะครับใช้ได้นะครับมันปลอดภัยสำหรับวัวด้วยนะครับปลอดภัยสำหรับคอกวัวนะครับลดความสูญเสียลด อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัววัวของเรานะครับเออมันเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมลองลองประยุกต์ใช้ดูนะครับตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็ก่อไฟนะครับสุมไฟให้วัวตามปกตินี่แหละครับแต่บังเอิญบังเอิญคุณปู่ท่านพูดขึ้นมาแล้วก็เราสังเกตเห็นหางของเจ้าโบนัสมันมี มีรอยไฟไหม้นะครับ มันอาจจะเกิดความสูญเสียขึ้นได้นะครับแล้วข้อดีอีกอย่างถ้าหากว่าเราก่อไฟไว้ในวงบ่อแบบนี้นะครับควันไฟมันมันคละคลุ้งมากกว่าที่เราจุดไว้ตามปกตินะครับเพราะว่ามัน มีพื้นที่อับนะครับแล้วก็มี
ไข่มุกไปขึ้นอย่างเจ้านั่นนั่น ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
รูของท่อ นะครับ ของบ่อเนี่ยนะครับ เป็นที่ระบายลมนะครับมันทำให้มีควันไฟ คละคลุ้งทำให้ ช่วยในการไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับมันก็จะมีควันไฟคละคลุ้งแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับในการ ช่วยไล่แมลงสำหรับคอกวัวแบบบ้านๆนะนำบรรยากาศนำสาระนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดเล็กน้อยนะครับมาแลกเปลี่ยนกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม มือใหม่นะครับไงอาจารย์หนานต่อยก็ พบกับท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้จะนำสาระมาฝากครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม